เราไปดูในเรื่องของชุดตรวจ ATK กันบ้างนะครับ หลังจากที่โอ้โหกลับมาในช่วงปีใหม่
โอ้ ตอนนี้ ครับ
ขายดีกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เออเพราะว่าหลายคนจะต้องมีการตรวจ เอ ทีเคบางคนบอกจะเข้าทำงานเนี่ยจะมีการตรวจ
ใช่ครับ อ่า
ATK ก่อนเข้าออฟฟิศเพื่อที่จะทำงาน
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าโอ้โหขายดีทั้งแบบเอ่อเขาเรียกว่าสวอปทางจมูกกับทางน้ำลายตอนนี้ขายดีมาก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ รวมถึงเป็นนโยบายอีกนโยบายหนึ่งนะครับของภาครัฐที่มีให้ตรวจนะครับก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับ โดยร้านขายยาในตัวเมืองจันทบุรีนะครับก็พบว่าชุดตรวจ ATK นะครับยังมีเพียงพอรองรับกับประชาชนท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อโอมิครอน และมาตรการ Universal Prevention นะครับที่มีมาตรการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ จากกรณีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โดยเฉพาะโอมิครอนที่กลายเป็นการแพร่ระบาดในระลอกที่ ห้า ตามการคาดการณ์ของสบคนะครับที่จะกลับมาแพร่ระบาดหนัก หลังเดินทางกลับในช่วงของปีใหม่ครับ โดยมาตรการหนึ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัตินั่นก็คือการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ ATK ก่อนกลับเข้าสู่การทำงานหรือภูมิลำเนาเพื่อความปลอดภัยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปร้านขายยาร้านหนึ่งนะครับในตัวเมืองจันทบุรี สถานที่ที่ประชาชนสามารถหาซื้อชุดตรวจ ATK ได้ง่ายและสะดวก เภสัชกรหญิงกมลรัตน์จันตรานะครับเภสัชกรของบริษัทสาราโอสถจำกัดสาขาตลาดเจริญสุขนะครับได้มีการให้ข้อมูลว่าชุดตรวจ ATK ที่ทางร้านจำหน่ายก็คือมีอยู่ด้วยกันสองแบบ ก็คือแบบการสวอปแล้วก็เก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งทางจมูกนะครับและอีกแบบก็คือเป็นการเก็บสารคัดหลั่งได้ทั้งน้ำลายแล้วก็น้ำมูกเลย ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาในระดับปานกลาง ต่างจากโควิดในยุคแรกๆนะครับที่มีราคาสูงถึง สามถึงสี่ร้อย บาท และวิธีการตรวจสวอปเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งก็ไม่ต้องแหย่ลึกเหมือนแต่ก่อนนะครับทำให้ง่ายต่อการตรวจหาเชื้อด้วยตนเอง โดยเริ่มจำหน่ายได้มากขึ้นตั้งแต่ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีลูกค้านะครับเข้ามาสอบถามหาชุดตรวจที่สามารถตรวจหาเชื้อโอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ตนก็ได้แนะนำนะครับว่าชุดตรวจที่จำหน่ายก็คือเป็นชุดตรวจที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว สามารถตรวจหาเชื้อได้ทุกสายพันธุ์รวมถึงโอมิครอนด้วย ขอเพียงแค่ผู้ที่ทำการสวอปนั้นต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง แหย่เข้าจมูกในระดับโพรงจมูกนะครับแล้วก็ปั่นสารคัดหลั่งทั้งสองข้าง ผลที่ออกมาก็จะไม่คลาดเคลื่อน โดยยืนยันว่าชุดตรวจ ATK นะครับมีเพียงพอในการจำหน่ายแล้วก็การให้บริการ ทั้งในการซื้อแบบปลีกหรือว่าแบบย่อย หรือจะเป็นการซื้อยกโหลเพื่อนำไปใช้กับองค์กรนะครับ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีพบว่ามียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้น ยอดการจำหน่ายก็เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะมาจากทุกคนเริ่มที่จะใส่ใจตนเองแล้ว และปฏิบัติตามมาตรการของ Universal Prevention ที่เข้มข้นมากขึ้นครับ
คือสำหรับระลอกนี้ที่กลับมาเนาะจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปลายปีอะค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะเดินทางในช่วงวันหยุดปีใหม่แล้วก็สำหรับอพอผ่านหลังวันหยุดปีใหม่มาละเริ่มมีระลอกของโอไมครอนเนาะตอนนี้ก็คือเริ่มมีผู้รับบริการมาซื้อชุดตรวจจำนวนแบบว่าเพิ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคือโดยทั่วไปเนาะหลักๆจะเป็นลักษณะของการสวอปจมูกซึ่งรุ่นรุ่นที่ประชาชนตรวจเองได้ในปัจจุบันตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบแยงตื้นและจะอยู่ที่แล้วแต่รุ่นเลยบางรุ่นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรอย่างเงี้ยค่ะตรวจได้ด้วยตนเองแล้วก็แบบโดยใช้น้ำลายจริงๆตรงนี้ขึ้นอยู่กับอย่างอย่างถ้ามีผู้รับบริการมาซื้อก็จะมีการให้คำแนะนำเนาะว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการตรวจด้วยแล้วก็ในเรื่องของชุดตรวจที่ผ่านมาตรฐานการรับรองอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีความแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้ สำหรับในระยะเวลาเนี้ยค่ะสินค้ายังมีเพียงพอ